บริษัทโทฟูสกินแคร์เปิดตัวนางเอกสาวสุดปัง มุกดานรินทร์รักษ์พรีเซนเตอร์ charcoal keratin treatment mask restart ผมพังให้ปังทุกสไตล์ ที่ EVEANDBOY สเปลชั้น1โซนเซ็นทรัลฟิวเจอร์พาร์ครังสิต บริษัทโทฟูสกินแคร์จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้า ภายใต้แบรนด์ JOJISecretYoung เจ้าของรางวัล Best Keratin Hair Treatment 2022 และ 2023 การันตียอดขายดีอันดับหนึ่ง2 ปีซ้อนจาก EVEANDBOY จัดงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ charcoal keratin treatment mask มุกดานรินทร์รักษ์ รีสตาร์ทผมพังให้ปังทุกสไตล์ มาส์กผมที่ผสาน charcoal และเคราตินเข้าด้วยกัน และด้วยปริมาณสารสกัด charcoal เข้มข้น 2 เท่า ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลเส้นผมได้อย่างล้ำลึก พร้อมเปิดเซ็ตพิเศษ Exclusive มุกดา Box Set เฉพาะที่ EVEANDBOY นอกจากนี้ยังมีโชว์ร้องเพลงเต็ม10ไม่หักจากพรีเซนเตอร์ผมสวยมุกดา พร้อมแขกรับเชิญเข้มหัสวี โดยมีดีเจอ๋องเขมรัตน์รับหน้าที่พิธีกรค่ะ
สำหรับในนามของบริษัทโทฟูสกินแคร์นะคะ งานในวันนี้ก็ภาพรวมออกมาดีมากๆค่ะ แล้วก็ รู้สึกปลื้มปิติมากๆค่ะที่ทุกคนให้การต้อนรับแบรนด์ของเราเป็นอย่างดี แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ทางคุณมุกดาให้เกียรติเป็นพรีเซนเตอร์กับแบรนด์เราค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะวันนี้
นิดนึงค่ะทำไมถึงได้เลือกมุกดาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์
ส่วนหนึ่งเลยก็คือคุณมุกดาเนี่ยก็เป็นนักแสดงที่มีความสามารถมากๆค่ะ แล้วก็สวยมากๆด้วย แล้วก็อย่างที่เห็นเลยก็คือคุณมุกดามีเส้นผมที่สลวยเงางามมาก ดูมีสุขภาพดีมากค่ะ ทางแบรนด์เองก็ได้เล็งเห็นในจุดนี้ว่าคุณมุกดาเนี่ยเหมาะสมมากที่จะเป็นพรีเซนเตอร์จะเป็นผู้ที่ประชาสัมพันธ์แบรนด์เราได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็อย่างที่เราทราบๆกันว่าอาชีพนักแสดงเนี่ยก็จะต้องปรับตัวเข้ากับบทบาทนะคะ ที่ค่อนข้างท้าทาย ซึ่ง ก็จะต้องปรับทรงผมเส้นผมอะไรอย่างนี้อยู่ตลอด ก็จะมีการใช้ความร้อนใช้เคมีในการปรับเส้นผมอยู่ตลอด ซึ่ง ผมคุณมุกดาคือดูไม่เสียเลยดูสุขภาพดีมากทางแบรนด์ก็ รู้สึกว่าคุณมุกดานี่แหละตรงตามคอนเซ็ปต์ของเราเลยค่ะ ตามแฮชแท็กของเราก็คือ restart ผมพังให้ปังทุกสไตล์ค่ะ
พี่ดาล่ะจ๊ะได้มาเป็นพรีเซนเตอร์รู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจดีใจมากๆค่ะที่ ที่เอ็นดู <chuckles> ดูก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่เราได้รับสินค้าอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันดีเราก็อยากจะส่งต่ออยากจะบอกทุกคนอยากให้ทุกคนมาใช้มาลองแล้วก็แบบดีไปด้วยกัน
ส่วนตัวเราเองเรามีเทคนิคในการดูแลเส้นผมเรายังไงบ้างเพราะว่าเมื่อกี้เราพูดบนเวทีเนาะว่าอาชีพนักแสดงเราจะเจอกับสารเคมีแทบจะทุกวันเลย
จริงๆอาจจะเป็นการดูแลที่มันอาจจะมากกว่าปกติด้วยการที่เราอาจจะหมักผมบ่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ2วันหรือ3วันมากกว่าปกติไม่ได้ถึงขั้นแบบ อาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะทำบ่อยขึ้นหรืออะไรก็ตามถ้าบวกกับผลิตภัณฑ์ที่มีเขาเรียกว่าอะไรคุณสมบัติที่ดีอยู่แล้วมันก็ช่วยได้มากขึ้นค่ะ
ส่วนตัวเรารู้สึกไงบ้างพอเราได้มีการทดลองใช้บ้างหรือยังกับผลิตภัณฑ์
ใช้แล้วค่ะใช้แล้วก็ดีค่ะผมนุ่ม นุ่มมากๆเพราะว่าคือมุกเป็นคนที่แบบคือเวลาเราโดนพวกผลิตภัณฑ์น่ะมันจะมีความแข็งจะมีความแบบแห้งสเปรย์อะไรแบบนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วพอเวลาเราอาบน้ำแล้วเราสระผมเราหมักผมอะไรมาสก์ผมทุกอย่างเรียบร้อยมันก็จะแบบชัดเจนถึงความนุ่มแล้วแบบรู้สึกว่าแบบมันสุขภาพดีอีกครั้งหนึ่ง
อืมอันในส่วนของผู้บริหารผลิตภัณฑ์เรามีสูตรพิเศษยังไงบ้าง
ก็เรานี่ได้คิดค้นและพัฒนาสูตรค่ะเพื่อที่จะให้เหมาะกับสภาพผมของทุกๆคนเลยอย่างที่ทราบกันก็คือเทรนด์ในการดูแลตัวเองในงานดูแลทั้งสุขภาพทั้งความงามเนี่ยก็ค่อนข้างมาแรงมากเราก็ปรับสูตรให้สามารถใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยค่ะก็คือเหมือนเป็น daily product เลยเราก็ใส่แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือเราเพิ่มความเข้มข้นไปให้กับผลิตภัณฑ์ของเราอีกก็คือใส่เคราตินให้เลย2เท่าค่ะ ค่ะ
ณปัจจุบันผลิตภัณฑ์เราวางจำหน่ายอะไรยังไงบ้างคะ
ปัจจุบันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราก็วางจัดจำหน่ายทั่วประเทศเรียบร้อยค่ะก็คือทั้งช่องทางทั้งออฟไลน์และออนไลน์ทั้ง Modern Trade และ Traditional Trade ค่ะก็คือมีวางจำหน่ายที่ร้านค้าใกล้บ้านแล้วก็รวมถึงในร้านสะดวกซื้อเราก็มีแล้วค่ะ ค่ะ
ท้ายจะมุกดาฝากหน่อยลูกผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ค่ะก็อยากฝากทุกคนนะคะเคราติน charcoal keratin treatment โจจิค่ะก็อยากให้ทุกคนเปิดใจนะคะมาลองผลิตภัณฑ์ดีๆแบรนด์คนไทยแบบนี้กันนะคะทุกๆคน